นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้าย เปิดภาพมาที่ลู่โจกำลังต่อสู้กับฟาคง ฟาคงผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมจากดินแดนดอกบัวสีแดงเป็นคนที่แข็งแกร่งเป็นอย่างมาก นี่เป็นครั้งแรกที่ลู่โจกลายเป็นฝ่ายเสียเปรียบตลอดระยะเวลาการต่อสู้นับไม่ถ้วนที่ผ่านมาเขามักจะเป็นฝ่ายที่เหนือกว่าอยู่เสมอเพลิงแห่งกรรมดอกบัวแดงเป็นอะไรที่อยู่เหนือความคาดหมายของลู่โจไปแล้วจริงๆผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบที่ไม่ใช่ผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบทั่วๆไป ตูมเพลิงแห่งกรรมนะครับยังคงทำให้ลู่โจของเรานั้นต้องเสียเปรียบลู่โจกำลังถูกไล่ตอนกระสวยสีแดงโจมตีอีกครั้งแครกฝ่ามือของลู่โจถูกทำลายออกเป็นเสี่ยงๆลู่โจของเราถึงกับต้องสะบัดออกมาอย่างหงุดหงิดพอแค่นี้หืมฟาคุงเมื่อได้ยินแบบนั้นสับสนลู่โจสะบัดมือซ้ายในตอนนั้นเองอาวุธเนี่ยนามไอเทมสุดเทพก็ปรากฏตัวขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่กำเนิดมาจากความความว่างเปล่าทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วแต่มีอดีตเอาละนะสิ้นสุดคำขับกล่อมพลังแห่งชีวิตเพลงดาบกุ้ยหยวน ดาบไร้รอยลู่โจกวัดแกว่งดาบนะครับเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเพลิงแห่งกรรมเขาเวียงดาบไปทางขวาอย่างสุดกำลังเส้นปราณดาบนั้นฟาดฟันท้องฟ้าแคลกในตอนนั้นเองนะครับพลังฝ่ามือถูกทำลายคมดาบก็ถูกปล่อยต่อไปในทันทีตูมคมดาบเสี้ยวประตันได้เชือดเฉือนผ่านเพลิงแห่งกรรมและกระสวยสีแดงคมดาบไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นมันพุ่งไปด้านหน้าก่อนที่จะหายลับไปในขอบฟ้าดาบนี้สามารถผ่าได้แม้กระทั่งสวรรค์ตูมต้นไม้ที่สูงกว่าหลายสิบต้นถูกคมดาบในการโจมตีนี้เชือดเฉือนไปด้วยพื้นที่ที่ถูกคมดาบเคลื่อนผ่านเต็มไปด้วยร่องรอยความเสียหายดาบไร้รอยเป็นพลังการโจมตีที่ยากต่อการตรวจจับมันเป็นพลังที่จะทำลายทุกสิ่งอย่างไม่เหลือแม้แต่ร่องรอยลู่โจของเรานะครับหลังจากใช้ดาบโจมตีตอนนี้นั้นลู่โจทั้งคู่รวมไปถึงไอ้ฟ้าคงก็ล่าถอยไปอีกครั้งลู่โจยังคงถืออาวุธเนี่ยนามไว้ในมือด้านซ้ายในขณะที่มือขวาของลู่โจกำลังลูบเข่าของตัวเองเขามองดูกระสวยอากาศที่กระเด็นถอยกลับไปอย่างไม่คลาดสายตาแคลกแคลกแคลก และแล้วในที่สุดนะครับก็ได้มีร่องรอยความเสียหายปรากฏขึ้นบนกระสวยฟาคงที่สัมผัสได้แบบนั้นจึงอุทานออกมาด้วยความหวาดหวั่นหืมเจ้าทำลายการป้องกันของกระสวยอากาศได้ยังไงกันทันทีที่ลู่โจเห็นกระสวยอากาศที่เสียหายเขารู้ได้ทันทีว่าชัยชนะนั้นกำลังอยู่ไม่ไกลไม่มีอะไรในโลกที่ไม่มีวันพังทลายได้หรอกนะ กระสวยอากาศอย่างนั้นสินะลู่โจนึกถึงโลงศพสีแดงที่เต็มไปด้วยลวดลายอักขระสีแดงแต่กระสวยตรงหน้าไม่ใช่แบบนั้นมันเป็นกระสวยสีแดงทั้งหมด บางทีมันอาจจะถูกลวดลายสีแดงทาทับจนทั่วก็เป็นได้แคลกกระสวยทางอากาศนะครับถูกแยกออกเป็นสองส่วนก่อนที่จะตกลงสู่พื้นเพลิงแห่งกรรมที่เคยลุกโชติโชนก็ได้ดับไปเช่นกันฟาคงที่นอนอยู่ในนั้นก็ได้ลุกขึ้นเขาเป็นนักบวชที่แต่งกายด้วยชุดจีวรสีแดงดวงตาคมโตคิ้วหนาฟาคงลุกขึ้นประสานมือเข้าหากันเหมือนกับนักบวชชาวพุทธทั่วไปนะครับในสายตาของเขามีเพียงจิตสังหารในขณะที่จีวรของเขากำลังปลิวสวัยไปตามสายลมฟาคงก็แยกฝ่ามือออกก่อนที่จะกางแขนเขาสูดหายใจเข้าลึกๆราวกับกำลังเพลิดเพลินและชื่นชมวิวทิวทัศน์ฟาคงประสานฝ่ามือเข้าหากันอีกครั้งอามิตาพุทธเขามองลู่โจยังไม่พอใจแกว่งอาวุธใส่นักบวชได้ลงคอนะจะมีใครกันที่สมควรตกนรกหมกไหมไปมากกว่าเจ้าล่ะ <laughs> แม่เป็นนักบวชที่พูดจาได้ <laughs> ลู่โจนะครับลูบเขาอย่างใจเย็นก่อนที่จะตอบกลับไปเหอวิหารตะวันสีเลือดเจ้าแห่งโถงบาปแห่งอิสระ ฟาคงข้าจะจำชื่อนั้นไว้ นี่คงจะเป็นอีกหนึ่งไม่กี่คนนะครับที่ลู่โจของเรายอมรับและประกาศกร้าวนะครับว่าตัวเองจะจดจำชื่อของชายคนนี้ไว้ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเพราะฉะนั้นเขาแข็งแกร่งอย่างไม่ต้องสงสัย หลังจากหยุดไปชั่วครู่ลู่โจก็ได้พูดต่อการทำลายกระสวยอากาศเป็นแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นฟาคงเจ้าเป็นคนแรกที่บังคับให้ข้าต้องเอาจริงได้ฟาคงทำสัญญาณมือและแล้วเพลิงแห่งกรรมก็ลุกโชติโชนรอบตัวเขาอีกครั้งลู่โจลูบเขาต่อไปแน่นอนว่านี่จะต้องเป็นพลังที่เขาไม่รู้จักเป็นพลังที่เขาไม่เคยพบเห็นพลังของผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบเจ้ามันก็แค่กบในกะลาลู่โจพุ่งไปด้านหน้าพร้อมกับการ์ดวิเศษที่อยู่ในมือเอาละสิครับลู่โจของเราเนี่ยในความเอาจริงของเขาเขาจะใช้การ์ดอ่า โอ พี ใบไหนนะครับเพื่อจัดการศัตรูกันและแล้วเขาเรียกพลังอวตารออกมาอีกครั้งฝ่าคงไม่ได้เคลื่อนไหวไปไหนเขากำลังสนุกไปกับการต่อสู้ลู่โจพลิกฝ่ามือไปด้านหน้าฝ่ามือของเขาเต็มไปด้วยพลังงานไหลวนมันค่อยๆขยายใหญ่ขึ้นราวกับหลุมดำบนอวกาศ พลังงานที่ไม่สามารถอธิบายได้กำลัง กำลังมารวมตัวกันยิ่งต่อสู้ ยิ่งคู่ต่อสู้ของเขาแข็งแกร่งมากเท่าไหร่พลังของเขาก็ยิ่งแข็งแกร่งมากเท่านั้นพลังทั้งหมดพวยพุ่งไปที่ฝ่ามือพลังฝ่ามือสั่นสถานฟ้าพลังฝ่ามือที่ถูกปลดปล่อยออกมาเต็มไปด้วยอักษรสีทองนี่เป็นหนึ่งในฝ่ามือทั้งเก้าแห่งเต๋าฝ่ามือสถานฟ้านั่นเองฟาคุงมองเห็นทุกอย่างเขาเร่งพลังเพลิงแห่งกรรมจนไปจูจุดสูงสุดพลังฝ่ามือนี่อันตรายฟาคุงนะครับที่รับรู้ได้ถึงภัยอันตรายเขาก็ยกมือขึ้นเพลิงแห่งกรรมนั้นได้โอบล้อมร่างกายของเขาก่อนจะพุ่งออกไปราวกับกระสุนปืนตูมเพลิงแห่งกรรมปะทะกับพลังฝ่ามือสถานฝาสู พลังฝ่ามือขยายใหญ่ขึ้นหืมอะไรกัน ฟาคงที่จับจ้องไปที่ฝ่ามือขนาดเพียงอย่างเดียวมันไม่สำคัญอะไรหรอกนะไร้สาระฟาคงที่พูดจบปลดปล่อยพลังสีแดงอย่างต่อเนื่องในขณะเดียวกันนะครับฝ่ามือตะสานฟ้าก็ขยายใหญ่ขึ้นและใหญ่ขึ้นมันขยายใหญ่กว่าเดิมถึงสิบเท่าความมั่นใจที่ฟาคงเคยมีก่อนหน้านี้หายไปพลังฝ่ามือของเขา ไม่อาจหยุดยั้งพลังฝ่ามือของลู่โจได้ฟาคงไม่เคยรู้สึกถึงอันตรายแบบนี้มาก่อน แน่นอนครับฟาคงยังคงไม่ยอมแพ้ตัวเขานั้น ชูแขนขึ้นไปบนฟ้า เพลิงมุทราแห่งกรรมเมื่อฟาคงยกแขนขึ้นพลังฝ่ามือของลู่โจก็ขยายขึ้นอีกสิบเท่าฟาคงในตอนนี้ไม่ต่างอะไรจากหนอนแมลงเมื่อต้องเผชิญหน้ากับฝ่ามืออภิมหาอภิมหาอภิมหาใหญ่นะครับตูมพลังฝ่ามือสถานฟ้าชนเข้ากับร่างของฟาคง แขนของฟาคงที่ตั้งรับนั้นหักในทันทีฟาคงส่งเสียงกรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดสีหน้าของเขาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวนี่นี่มันพลังที่เหนือไปกว่าพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบ เจ้าพวกลานจากเจ้าพวกลานสงครามเทวาลัยหลอกข้างั้นเหรอฟาคงเรียกพลังอวตารออกมาเพื่อรับมือกับพลังฝ่ามือไม่ว่าจะทำอะไรนะครับพลังฝ่ามือของลู่โจก็ดูดซับพลังได้หมด ตูมพลังฝ่ามืออันใหญ่ยักษ์ทำลายดอกบัวแดงได้อย่างง่ายดายพลังอวตารครึ่งบนถูกทำลายด้วยฝ่ามือของลู่โจฟาคงกระอักเลือดก่อนที่จะทรุดลงกับพื้นพลังฝ่ามือของลู่โจไม่ได้หยุดแค่นั้นมันคงติดตามฟาคงไปทุกที่ต้นไม้ที่อยู่ในรัศมีกว่าพันเมตรนะครับไม่อาจต้านทานแรง aftershock แรงกระแทกของฝ่ามือได้ต้นไม้ทั้งหมดถูกทำลายจนไม่เหลือชิ้นดีฟาคงมองไปที่ร่องรอยพลังอย่างสิ้นหวังเขาเข้าใจแล้ว เขาเข้าใจว่าทำไมลู่โจถึงได้บอกว่าเขาเป็นกบในกะลาพลังฝ่ามือเข้าปะทะกับฟาคงอีกครั้งข้าไม่ใช่คนที่จะต้องตกนรกตูมเมื่อพลังฝ่ามือเคลื่อนผ่านฟาคงไปลู่โจนะครับที่กำลังลอยอยู่บนอากาศ มือของเขานะครับกำลังลูบเขาเช่นเดิมติงสังหารเป้าหมายสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ สี่พัน แต้มรางวัลตามแดนเพิ่มเติมอีก หนึ่งพัน เท่ากับรับไปเนาะๆ ห้าพัน แต้มนี่คือการสังหารผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบครั้งที่สองของลู่โจฟาคงนักบวชจากวิหารตะวันสีเลือด ลู่โจนะครับพุ่งลงมาจากท้องฟ้าเมื่อฝุ่นฟันจากการโจมตีหายไปวิสัยทัศน์ของเขาก็สามารถกลับมามองเห็นได้อีกครั้งบนพื้นมีหลุมฝ่ามือขนาดใหญ่แม้ว่าลู่โจจะเคยใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตหลายครั้งก่อนหน้านี้แต่ก็มีนะครับแต่ก็ไม่มีครั้งไหนเลยที่พลังทำลายจะรุนแรงมากขนาดนี้รางวัลแต้มบุญ สี่พัน แต้มระบบคงจะตีความว่าฟาคงอ่อนแอกว่าไซเหยาไอ้บ้าเอา ใครเอาผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบนะครับไปเทียบกับไซเหยาก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับไซเหยามันแข็งแกร่งยิ่งกว่าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบไปแล้วนะครับแม้พลังฝ่ามือจะแข็งแกร่งแค่ไหนแต่ถ้าหากเทียบกับตอนที่ตัวเขาจัดการกับไซเหยามันก็ยังดูเทียบไม่ได้เลยลู่โจไม่จำเป็นต้องเสียแรงที่มีเพื่อจัดการกับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบคนนี้นะครับแม้ว่าเขาอาจจะสามารถฆ่าฟาคงได้ด้วยตัวเองแต่ลู่โจก็ไม่อยากที่จะประมาท ก็สรุปนะครับลู่โจชนะด้วยการใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันไอ้ที่มันบอกว่าเอาจริงตอนแรกคิดว่าลู่โจจะต่อสู้ทุ่มสุดกำลังนะครับโดยใช้พลังอวตารของตัวเองทั้งหมดโจมตีอ่าหรือว่าต่อสู้กันแบบอืม เอามาหมัดต่อหมัดอะไรแบบนี้ก็ก็นั่นแหละครับเป็นการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนะครับอย่างที่เรารู้กันการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตก็เป็นอะไรที่โกงที่สุดในเรื่องนี้แล้วนะครับการ์ดที่สามารถ บดขยี้และปัดเป่าทุกสิ่งมีชีวิตที่อยู่ขวางหน้าของผู้ใช้ได้แม้แต่ไซเหยานะครับสัตว์ร้ายที่ไม่อาจที่จะสามารถวัดระดับได้ก็ยังโดนการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตเล่นงานไปแล้วจะนับอะไรกับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบ ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถใช้เพลิงแห่งกรรมนะครับและนับได้ว่านี่คือคู่ต่อสู้ที่เป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่ลู่โจของเราเคยรับมือมานะครับเป็นมนุษย์คนแรกที่ทำให้ลู่โจนั้นไม่ประมาทที่จะอยากเสี่ยงนะครับเขาจึงจัดการที่จะจัดการฟาคงคนนี้ด้วยการใช้การ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตนั่นเองแน่นอนครับวิธีนี้ทำให้ตัวเขาสูญเสียแต้มบุญมากขึ้นแต่เพื่อแลกกับความปลอดภัยของตัวเองเขาก็ แต่มันก็แลกกับความปลอดภัยได้ก็ชัวร์นะครับมันก็ชัวร์กว่าอยู่แล้วการใช้การโจมตีของเพชฌฆาตยังไงซะตัวเขาก็เพิ่งกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบมีหลายอย่างที่เขาต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจใหม่ เห็นได้ชัดว่ายอดฝีมือแห่งวิหารตะวันสีเลือด ฟาคงคนนี้คงจะไม่ยอมจำนนแน่ดังนั้นลู่โจจึงจัดการเขาไปนะครับมันเป็นการเคลื่อนไหวที่ละเอียดอ่อนแต่ก็เฉียบขาดในที่สุดลู่โจก็กลับมาถึงรอยฝ่ามือภายในนั้นนักบวชวิหารตะวันสีเลือดยังคงนอนอยู่แขนและลำตัวของฟาคงนั้นเสียหายเกินกว่าที่จะเยียวยาได้ใบหน้าของเขาเองเช่นกันมันแทบไม่เหลือเค้าโครงเดิมฟาคงนั้นได้เสียชีวิตแล้วสำหรับลู่โจนะครับฟาคงแข็งแกร่งกว่าเจียงเหวินซูมากในตอนที่ต่อสู้กับเจียงเหวินซูลู่โจได้ใช้การระเบิดจุดสุดยอดพลังต่อสู้กับเขาในตอนนั้นมันเป็นแค่การต่อสู้ฝ่ายเดียวนะครับก็คือลู่โจตบ เจียงเหวินซูอยู่ฝ่ายเดียวด้วยพลังอวตารเก้ากีบแต่ครั้งนี้นั้นเขาอาศัยทั้งความแข็งแกร่งของเขาเองร่วมกับพลังวิเศษบวกกับการ์ด ต่างๆรวมไปถึงพลังจากคัมภีร์เทวโลกแถมยังใช้มันอย่างสุดตัวแต่ท้ายสุดแล้วลู่โจก็ยังไม่อาจที่จะปิดบัญชีฟาคงได้จนต้องพึ่งการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตอยู่ดีเพลิงแห่งกรรมลู่โจนะครับติดใจแล้วก็สงสัยกับพลังนี้มากมันเป็นพลังที่จะต้องเปลี่ยนแปลง โลกทั้งใบได้แน่นอนลู่โจที่คิดเรื่องนั้นนะครับได้แต่รูปเขาถ้าหากตัวเขาสามารถใช้มันได้ก็จะเป็นการ up level ให้ลู่โจของเราเนี่ยแข็งแกร่งจนยากที่จะมีผู้ใดเทียบเคียงได้คิดดูนะครับฟาคงเขาเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบผู้ใช้เพลิงแห่งกรรมถ้าวัดผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบธรรมดาทั่วไปทุกคนเราก็น่าจะเห็นแล้วว่าเมื่อมีพลังอวตารเก้ากีบเท่าๆกันเนี่ยยังไงก็ห่างไกลกับ ลู่โจเป็นอย่างมากนะครับแต่วันนี้ชายคนนี้เนี่ย แม้แต่ลู่โจยังเอาไม่ลงนะครับจนต้องใช้การ์ด อันแสนที่จะ โคตรโกงของเขานั่นแหละครับจัดการไป เพลิงแห่งกรรม หรือว่าผู้ที่มีพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบจะเผาผลาญพลังงานได้กันลู่โจก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะใช้งานมันได้ยังไงจึงได้แต่คิดสงสัยในช่วงเวลาเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายผู้ฝึกยุทธธรรมดามักจะเลือกใช้วิธีการใดวิธีการหนึ่งวิธีการแรกคือการปลดปล่อยพลังลมปราณทั้งหมดที่มีที่สะสมมามันเป็นการระเบิดตัวเองนั่นเองในกรณีที่ดีที่สุดของการทำลายจุดตันเถียนหรือการระเบิดจุดลมปราณเขาเหล่านั้นจะสูญเสียพลังวรยุทธ์ไปแต่ทุกคนไม่ได้โชคดีแบบนั้นหลายคนนะครับต้องแลกชีวิตกับการโจมตีแบบนั้นวิธีการที่สองก็คือการเผาผลาญจุดพลังลมปราณมันเป็นการปลดปล่อยศักยภาพสูงสุด มันเป็นการปลดปล่อย มันเป็นการมันเป็นวิธีเพิ่มพลังเป็นการเพิ่มวรยุทธ์ในชั่วพริบตาหลังจากทำแบบนั้นร่างกายของผู้ฝึกยุทธจะเสียหายและไม่อาจเยียวยาได้การระเบิดจุดตันเทียนกับการระเบิดจุดพลังลมปราณเนาะโทษทีเมื่อกี้เห็นได้ชัดว่าเพลิงแห่งกรรมที่ฟาคงใช้และปลดปล่อยออกมาก่อนตายนั้นไม่ได้อยู่ในสองวิธีที่ว่าก่อนหน้านี้นะครับมันเหมือนกับการปล่อยใช้พลังลมปราณให้กลายเป็นพลังเผาผลาญมากกว่าเป็นพลังที่ไม่ค่อยมีข้อเสียนะครับเหมือนกับหนึ่งและสองวิธีที่ ผู้ฝึกยุทธส่วนใหญ่ที่ลู่โจหรือว่าเราเคยเห็นมา หลังจากที่หุ่นคิดนะครับลู่โจก็ได้แต่ส่ายหัวในตอนนี้มันยังเร็วเกินไปที่เขาจะมานั่งคิดถึงเรื่องนี้หลังจากยืนยันว่าฟาคงตายแล้วลู่โจก็เปิดระบบขึ้นเขาหวังว่าอายุไขที่เพิ่มขึ้นจะไม่ใช่อายุไขที่เพิ่มขึ้นเพียงแค่ชั่วคราวอายุไขที่เหลือ เจ็ดหมื่นสามพันสาม วันสองร้อยปีหลังจากที่ไปถึงพลังอวตารเก้ากีบนะครับชีวิตของลู่โจถูกยืดให้กลับมาอีก เจ็ดหมื่นสามพัน วันมันเป็นเวลาที่เทียบเท่ากับสองร้อยปีการขยายอายุของเขานะครับครั้งนี้ต้องเกิดมาจากการไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบยังไม่ต้องสงสัยการเพิ่มดอกบัวตั้งแต่หนึ่งกลีบไปจนถึงแปดกีบทุกการปลีกีบนะครับอย่างที่เรารู้กันมันจะช่วยเพิ่มอายุไขห้าสิบปีให้กับผู้ฝึกยุทธได้แต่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  ตอนที่ก้าวจากดอกบัวขั้นที่แปดไปยังดอกบัวขั้นที่เก้านะครับแต่กับดอกบัวกลีบที่เก้ามันไม่ใช่แบบนั้นกลีบดอกบัวกลีบที่เก้านะครับเพียงดอกเดียวสามารถเพิ่มอายุขัยได้ถึงสองร้อยปีนั่นก็คือตัวเลขสองร้อยปีที่ลู่โจของเราเพิ่งได้มานั่นแหละครับในตอนนี้ขีดจำกัดอันยิ่งใหญ่ได้ถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์แล้วในตอนนี้ลู่โจกลายเป็นผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตารากายร้อยวิถีดอกบัวเก้ากลีบที่แท้จริงแห่งดินแดนหยานคนแรกเป็นที่เรียบร้อยแล้วลู่โจมองไปที่ผมของเขามันกลับคืนสู่สภาพสภาวะเดิมมีทั้งผมดำและก็ขาวผสมปนเปกันไปบนหัวร่างกายของเขาสามารถเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นเช่นกันหลังจากก่อนหน้านี้นะครับตอนที่เหลือพลังชีวิตแค่ไม่กี่เดือนนั้นลู่โจของเรานั้นแค่หายใจก็หอบแล้วสู่ลู่โจพลิกมือขวาของตัวเองก่อนที่จะแสดงอวตารขนาดเล็กมันเป็นพลังอวตารที่มีกีบหมุนวนอยู่เก้ากีบ เฮ้อ พร้อมกับพลังชีวิตที่เอ่อล้นออกมานี่มันคือพลังชีวิตที่กำลังไหลเวียนลู่โจจำได้ดีนะครับว่าวงแหวนพลังงานสุดท้ายไม่ได้เคลื่อนไหวเข้าหาดอกบัวทองคำมันเคลื่อนไหวไปในทางตรงกันข้ามแทนหลังจากนั้นดอกบัวทองคำก็ดูดซับพลังชีวิตอย่างเพียงพอในตอนนั้นเองกลีบดอกบัวทองคำก็โตขึ้นอย่างสมบูรณ์และแล้วนะครับจู่ๆตอนนี้ลู่โจก็สังเกตเห็นตัวเลขที่เพิ่มมากขึ้นอีกครั้งติงบวกสองร้อยวันบวกสามร้อยบวกร้อยบวกสองร้อยบวกร้อยบวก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 สีหน้าของลู่โจสงบนิ่งนะครับเขาเคลื่อนไหวอีกครั้งก่อนที่จะจากที่แห่งนี้ไปลู่โจเข้าไปในป่าก่อนจะนั่งอย่างสงบลู่โจรวบรวมพลังชีวิตที่หลั่งไหลจากพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบของเขาภาพตัดมาในขณะเดียวกันผู้อาวุโสทั้งสามของจินติงซานรวมไปถึงเหล่าผู้ฝึกยุทธทั้งหลายที่มาชมการสาธิตกำลังรีบเร่งด้วยความเร็วเพื่อที่จะมาทันลู่โจนะครับสือวูหยาตวนมู่เซิงหญิงซื่ออินชูหงกงเจ้าเย่ก็เป็นฝ่ายนำทาง ตอนนี้พวกเขาทั้งหมดกำลังตามการเคลื่อนไหวของลู่โจไปในทิศทางนั้นการเคลื่อนไหวของผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบมันรวดเร็วเป็นอย่างมากมันรวดเร็วเกินกว่าความสามารถของพวกเขาที่จะไล่ตามได้ทันนั่นที่ตรงนั้นมีร่องรอยการต่อสู้อยู่ ทั่วทุกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ทั่วทางที่ทั่วทุกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ที่ถูกโค่นทั่วทั้งภูเขานะครับราบเรียบ ข้าหวังว่าท่านปรมาจารย์จะไม่เป็นไรแล้วนะระวังให้ดีทุกคนผู้มาเยือนคนนั้นแข็งแกร่งทุกคนพยักหน้าไล่ตามพวกเขาต่อไปเร็วเข้าพวกเราจะปล่อยให้ผู้อาวุโสจีเผชิญหน้าอันตรายคนเดียวไม่ได้ถ้าไม่มีผู้อาวุโสจีดินแดนยานนั้นจะต้องราบเป็นหน้ากลองแน่ผู้ฝึกยุทธทั้งหลายบินต่อไปฟาลีเทียนนะครับหันไปมองเจ้ากลัวหรือเปล่าไม่ชายคนนั้นพูดต่อถ้าหากเราสู้เราอาจจะรอดแต่ถ้าเราถอยทุกอย่างก็คือจบ หากความกลัว มีประโยชน์จริงพวกเราคงจะยอมจำนนให้กับพันธมิตรสิบสองดินแดนก่อนหน้านี้ไปนานแล้วการที่ดินแดนหยานอยู่รอดมาได้เนิ่นนานนะครับไม่ใช่เพราะความขี้ขลาดแม้จะต้องสูญเสียอะไรไปแต่ท่านปรมาจารย์แห่งจินติงซานใจพ่อใจกว้างมากพอที่จะมอบแนวทางให้ ถ้าหากเขาไม่สาธิตเจ้าผู้มาเยือนนั่นคงไม่มีโอกาสเคลื่อนไหวแน่เจ้านั่นแตกต่างจากสัตว์ร้ายพวกเราจะมีหน้าอยู่ต่อไปได้ไงหากหนีด้วยความกลัวณที่นี่นะ ถ้าหากใครกลัวก็แยกตัวกลับไปซะพวกเราจะไม่รั้งพวกเจ้ามีใครบางคนตะโกนขึ้นตอนนี้นะครับกลุ่มคนที่คิดจะไปช่วยเหลือลู่โจนั้นแหมมีมากมายขนาดนักเหลือเกินเห็นแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจ ไม่มีผู้ฝึกยุทธคนไหนเลยนะครับที่คิดจะต่อย ทุกคนทั้งหมดล้วนแล้วแต่มีสีหน้าที่มุ่งมั่นดีงั้นข้าจะนำทางต่อไปเองปาลี่เตียนโยนขวดน้ำเต้าของตัวเองออกมาขวดน้ำเต้ามุ่งกลางไปอากาศนะครับก่อนที่จะชี้ไปยังทิศใต้ทางนั้นผู้ฝึกยุทธทั้งหลายบินไปภาพตัดมาที่ดินแดนดอกบัวแดงนะครับ ท้องฟ้าเหนือวิหารตะวันเดือดนั้นเต็มไปด้วยเมฆคลึ้มท้องฟ้าเหนือวิหารตะวันสีเลือดนะครับโทษทีภายในห้องโถง หน้าต่างหลายบานถูกสายลมรุนแรงพัดผ่านเสียงหน้าต่างกระทบกันของขอบหน้าต่างดังไปทั่วห้องโถงตึกตึกตึกเสียงกระทบหยุดลงทันใดนั้นนะครับ สาวกผู้สวมใส่จีวรก็เดินเข้ามาท่านเจ้าวิหารศิลาแห่งชีวิตของฟาคงถูกทำลายแล้ว น้ำเสียงและสีหน้าเขาดูสงบมันเหมือนกับว่าเขาได้คาดการณ์เรื่องนี้ไว้แล้วเสียงจากภายในห้องโถงดังขึ้นฟาคงเป็นผู้ที่มีวิถีเซนเป็นคนที่สองของวิหารของเราที่สามารถควบคุมเพลิงแห่งกรรมได้ ฟาคงเป็นผู้ฝึกวิถีเซนคนที่สองของวิหารของเราที่สามารถควบคุมเพลิงแห่งกรรมได้พลังวรยุทธ์ของเขาอยู่ในเดียวอยู่ในระดับเดียวกันกับข้าส่งข่าวเรื่องนี้ไปที่ลานสงครามเทวาลัยซะพวกเราต้องเลื่อนการส่งกระสวยอากาศแม่ดูเหมือนว่าคนที่แข็งแกร่งแบบฟาคงนะครับจะมีมากกว่าหนึ่งคนใน ในส่วนของวิหารตะวันสีเลือดแค่อย่างเดียวก็มีมากกว่าหนึ่งคนแล้วนะครับคนที่แข็งแกร่งขนาดที่ลู่โจจะจำชื่อไว้ตลอดและจะไม่มีวันลืมชื่อคนที่แข็งแกร่งขนาดที่ลู่โจของเรายังไม่อาจที่จะเอาลงได้ในเวลานั้นอือหือแล้วไม่อยากจะจินตนาการเลยเนาะว่า ลานสงครามเทวาลัยที่เป็นขั้วอำนาจใหญ่นะครับ ที่มีอำนาจแล้วก็มีข้าราชบริวาร มากกว่าในส่วนของวิหารตะวันเลื่อนเนี่ยจะมีผู้ที่แข็งแกร่งระดับนั้นอยู่ กี่คนกันแกคิดก็โหไม่อยากจะจินตนาการแล้วนะครับถ้าหากภูเขาทองจินติงซานต้องเข้าปะทะกับในส่วนของลานสงครามเทวาลัยในเวลานี้ก็คงจะเป็นการยากเหลือเกินที่จะสามารถได้รับชัยชนะและแล้วในเวลานี้ สาวกคนนั้นก็ออกไปอย่างรวดเร็วชายชราในชุดจีวรลืมตาขึ้นเขาเหยียดฝ่ามือนะครับก่อนที่จะถอนหายใจยาวขอให้เจ้าได้พบกับนิพพานไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดด้วยไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดด้วยเถอะอามิตาพุทธภาพตัดมาณห้องโถงของจินทิงซานอีกครั้งหยวนเอ๋อหอยสังกำลังปัดดูแลยี่เทียนซินไม่ไกลไม่ไกลผู้ที่มีพลังอวตารโลกุตรากายร้อยวิถีดอกบัวแปดกีบที่บาดเจ็บก็นั่งทำสมาธิอยู่มันเป็นการฟื้นฟูรูปแบบหนึ่งนั่นเองหัววูเต๋าเองก็อยู่ที่นี่เจ้านั่นโชคร้ายเสียจริงการทำอะไรแบบนั้นไม่ต่างอะไรจากการฆ่าตัวตายสู่เทียนหยวนพูดออกมาอย่างไม่พอใจปัวโสสู่ยอดฝีมือดอกบัวแดงนั่นเป็นผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบนานกงเว่ยหายใจยาวและส่ายหัวเมื่อต้องเผชิญกับผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบจากต่างแดนผู้ที่มีพลังอวตารแปดกีบอย่างพวกเราก็ต่างไร้ความหมายมีเพียงปรมาจารย์แห่งจินติงซานที่จะต่อสู้ได้ไม่มีใครนอกเหนือจากนั้นจะทำอะไรได้เลยสุดท้ายแล้วพวกเราก็ต้องมีผู้แข็งแกร่งกว่าสุดท้ายแล้วก็ต้องมีผู้ที่แข็งแกร่งกว่าพวกเราเสมอในอดีตข้านั้นเคยคิดว่าตัวเองสูงกว่าใครหลังจากที่ไปถึงพลังอวตารดอกบัวเก้ากีบตอนนี้ข้าคิดผิดตอนนี้ข้ารู้แล้วว่าข้าคิดผิดข้านี่มันช่างโง่เขลาเหลือเกินหวังซื่อเจียปรับลมป่านเฮ้อก่อนที่ข้าจะเจอกับพี่จีข้าก็คิดเช่นกันไม่ต้องกังวลไปพี่จีจะเอาชนะเจ้านั้นได้แน่ทุกคนพยักหน้าตอนนี้ทุกคนได้แต่ปลอบใจตัวเองนะครับ ทว่าในตอนนั้นก็มีใครบางคนโผล่จากห้องโถงพี่สู้สู้เทียนหยวนลืมตาขึ้นเขาพยายามเก็บความเจ็บปวดก่อนที่จะมอง อ่ามองกลับไปส่วนของเจ้าเจ้าของเสียงเรียกเจียไข่ทำไมเจ้าถึงซ่อนตัวอยู่ที่นี่กันเจียไข่ตอบอย่างเขินอายข้าไม่คู่ควรกับการต่อสู้ยอดฝีมือผู้ที่มีพลังอวตารเก้ากีบหรอกนะสู้เทียนหยวนนะครับที่เห็นแบบนั้นก็ได้ถมน้ำลายทุยไอ้คนขี้ขลาดตาขาว ผู้ฝึกยุทธคนอื่นๆเองที่ได้รับบาดเจ็บต่างก็มองเจียไคอย่างเหยียดหยามเช่นกัน อย่าเพิ่งตีความแบบนั้นไปในการต่อสู้ที่ไม่มีโอกาสชนะการเข้าร่วมก็มีแต่จะเอาชีวิตไปทิ้งพี่สู้เทียนหยวนตอนนี้นะท่านได้แต่โทษตัวเองเท่านั้นเฮ้อพูดจบแล้วหรือยังสู้เทียนหยวนถามออกมาด้วยความรำคาญเอ๊อย่าพูดไปเลยนะพี่สู้เทียนหยวนท่านเองนะดูไม่ค่อยสู้ดีเหมือนกันนะท่านควรจะรักษาตัวเองก่อนเจียไคพูดออกมาเบาๆแล้วมีใครรู้บ้างว่ากล่องนั้นมีอะไรทุกคนส่ายหัวสิ่งนั้นถูกบันทึกไว้ในตำรามันถูกเรียกว่ากระสวยอากาศเจียไคอธิบายอย่างภาคภูมิใจสู้เทียนหยวนหันกลับมาสนใจในตอนนั้นเองนะครับเขานึกถึงบันทึกที่ตัวเขาได้มาจากลัทธินักบุญโบราณสู่เทียนหยวนที่เคยนำคัมภีร์โบราณมาให้ลู่โจนะครับเขาก็ได้ถามขึ้นไปในทันที แล้วทำไมเจ้าไม่พูดเรื่องนี้ก่อนหน้านี้ล่ะเจียไคถอนหายใจนะครับก่อนจะตอบกลับแล้วมันจะเปลี่ยนอะไรได้ล่ะความยิงทะนงของท่านจิตทำให้ข้าไม่กล้าพูดอะไรแล้วท่านที่รู้เรื่องต่อจากนี้จะทำอะไรล่ะพี่สู่จริงๆแล้วในกระสวยอากาศนั้นมียอดฝีมือที่มีพลังเก้ากีบอยู่ ถ้าหากจะดูจากรูปลักษณ์เขาคงจะไปถึงขั้นดอกบัวเก้ากีบมาเนิ่นนานแล้วข้าเกรงว่าวันนี้แม้แต่ผู้อาวุโสเองแม้แต่ผู้อาวุโสเอง ผู้อาวุโสจีเองก็คงจะ จุดๆๆในที่นี้กำลังหมายถึงเขาจะแช่งว่าให้ลู่โจตายนั่นแหละนะครับเจ้ากำลังหมายความว่าอะไรสู่เจียนหยวนนะครับต่อโคไปที่เจียไคเจียไคขมวดคิ้วข้าไม่ได้คิดร้ายหรอกนะข้าก็แค่พูดความจริง เจ้าไม่ได้คิดร้ายสู่เจียนหยวนมองไปที่เจียไคอย่างดวดเหยียดหยามพี่สู้ข้ามียารักษานักบุญอยู่สิบเม็ดทุกคนเชิญรักษาอาการบาดเจ็บได้เลยมันจะต้องช่วยให้ดีขึ้นแน่เจียไคหยิบถุงผ้าจากกระเป๋าก่อนที่จะมอบยาให้กับทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับแล้วก็จบตอนไปเดี๋ยวก็ค่อยมาเจอกันใหม่ในตอนหน้ากับตอนที่เจ็ดร้อยสี่เนาะวันนี้ก็เป็นอีกตอนหนึ่งที่จบลงด้วยความสนุกใครจะไปคิดเราครับว่า ยอดฝีมือจากวิหาร ตะวันสีเลือดนะครับจะทำให้ลู่โจของเรานั้นต้องเสียเปรียบแล้วก็ต้องทุ่มสุดกำลังได้เช่นนี้ก็เป็นอะไรที่แบบอือหือเป็นความรู้สึกที่รู้สึกว่ามันสนุกนะครับแล้วก็มันคือมันค่อนข้างที่จะสูสีมันค่อนข้างที่จะเฮ้ยไม่ใช่แบบใช้นู่นนี่นั่นใช้พลังวิเศษสักหนึ่งส่วนสองส่วนลู่โจใช้ความมือเดียวศัตรูตายก็ตอนนี้เริ่มมีคู่ต่อสู้ที่สามารถรับมือกับลู่โจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่ขนาดเป็นแค่ สำนักที่ไม่ได้มีชื่อเสียงยิ่งใหญ่อะไรจากในส่วนของดินแดนดอกบัวแดงนะครับถ้าเป็นลานสงครามเทวาลัยหรือเย่จินจากบ้านดวงดาราสวรรค์ไม่รู้ว่าจะแข็งแกร่งมากมายขนาดไหนเจอกันคลิปหน้าครับ